โยซาบดีรุ่นเมกาดีรุ่นดูไปดีรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลงเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Where Winds Meet นะท่านผู้ชมนะอ่า Where Winds Meet นะฮะผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะ ถ้าอ่านผิดไงขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็อ่ามันเปิดให้เล่นในส่วนของ PlayStation ห้า นะครับ แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับที่เป็นแพลตฟอร์ม Steam หรือว่า Epic Store ก็ไปโหลดได้นะครับแต่อันนี้มันเป็นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะมันจะเป็นเกมแบบว่าแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะแอคชั่นผจญภัยนะครับสไตล์แบบเอ่อกระบี่กระบองยุทธภพจีนนะครับคนดูโคตรเจ๋งก็ถ้าใครอยากโหลดตามนะครับก็เข้าเว็บมินิมาก็ได้ครับ www อ่า where win meet อ่า where win meet game com นะท่านผู้ชมนะอ่าประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วก็กดไปที่คำว่า play พี ซี now ตัวสีแดงหรือว่ามุมบนก็ได้ตัวสีส้มนะครับท่านผู้ชมนะแล้วแต่สะดวกเนาะกดไปเลยหนึ่งครั้งปุ๊บทีนี้มันจะทำการดาวน์โหลดนะครับไฟล์ตรงนี้ขึ้นมานี่มุมบนขวามือนะไม่ไม่งั้นก็ด้านล่างซ้ายมือแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมุมบนขวามือแล้วแหละคนดูหนึ่งกระดับนี่รอมันโหลดปุ๊บเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับกด Open File ได้เลยชืบรอมาสักครู่กด yes นะฮะท่านผู้ชมนี่อันนี้กดกากบาทออกไปได้เลยแล้วก็กดติ๊กถูก I have read ตรงนี้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดในส่วนของ install ได้เลยนะกด install ได้เลยนะครับ install now ตรงนี้นะครับปึ้งแล้วก็รอมันลงนะฮะนี่โคตรเจ๋งโคตรแจ๋วเกมนี้เล่นฟรีด้วยนะท่านผู้ชมนะเออโอเคมาแล้วนะครับจากนั้นก็กดอ่า confirm นะท่านผู้ชมตรงนี้แล้วก็รอมันอัปเดตนะครับรอมันโหลด patch อะไรลงนะ very good bro อ่าจากนั้นก็กด install ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ install อีกรอบหนึ่งนะครับที่จริงเลือกภาษาด้วยก็ได้แต่ว่าภาษามันก็มีแค่นี้แหละภาษาอังกฤษกับภาษาอื่นๆนะไม่มีภาษาไทยนะครับกดลงได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีให้เลือกในแบบ Lite กับแบบ Standard นะท่านผู้ชมนะผมก็แนะนำให้เลือก Standard ละกันหนึ่งร้อยสิบกิกนะสำหรับตัวเกมเนี่ยนี่น้องท่านผู้ชมนะอ่ะกด install ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วก็รอนะครับมันโหลดลงเนาะเออโอเคนะท่านผู้ชมนะโหลดเสร็จแล้วนะครับกด enter เกมได้เลยไป let's go นี่เราจะมาเล่นกันเลยนะครับนั้นนเย้ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคนดูเกมนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดูกันนะครับหวานเจี๊ยบโอ้เฮ้ยง่วงอ้าวเรื่องรอรอคนดูรอนี่มาแล้วนะครับมูฮ่าฮ่านี่นี่เราก็รอมัน optimize นะครับท่านผู้ชมนะแต่เกมนี้สนุกอยู่นะคนดูเป็นแนวแบบว่าเอ่อยุทธภพอันเนี้ยท่านผู้ชมนะ นี่มาแล้วครับแล้วเราก็ login ได้เลยนะนี่ login เป็นรหัส NetEase นะถ้ายังไม่ได้อ่าสมัครก็ไปสมัครก่อนนะ register ตรงนี้ได้นะฮะท่านผู้ชมนะอ่ะที่จริงอ่ะถ้าเราโหลดผ่านเจ้าตัว Steam หรือว่า Epic เนี่ยก็ใช้รหัสนู้นได้เลยแต่ว่าอันนี้เราโหลดแยกไง NetEase นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเราจะลอง login รหัส NetEase นั่นเองนะท่านผู้ชมนะอ่ะเราก็ login ได้เลยนะครับใครยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครตรงนี้นะ register ก่อนนะฮะ เอาละเว้ยมาแล้วโอ้โหฉากแรก โอ้ เป็นแนวแบบ เอ อาร์ พี จี นะเหมือนไอ้ Ghost of Tsushima เลยนะท่านผู้ชมนะ กด E เออหลบได้สวยกดคลิกซ้ายนี่ action จ๋าจัด อ้าวเรื่อง ไป กด E อือ กดตีอื้อ อืม ไปไปไป โอ้ภาพสวยอยู่นะคนดูนี่พี่ปรับภาพสวยเลยเหรอวะ spacebar action อะโคตร action คนดู ยิงธนูได้โอเคโชว์ โชว์ โชว์ มาดิ อือ อือสวยอือ ล่ำให้หมด นี่เป็นฉากแรกนะคนดูนะ ปิ้ว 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 จะโดดไปไหนแล้วไอ้น้อง อืม เฮ้ยโคตรได้ เฮ้อ วิอะไรวะน่ะ โอ้ยังกับยังกับ Ghost of เลยอะไอไอ Ghost of Tsushima เลยคนดู อือ เนี่ยใช่เลยนะคนดูอย่างนี้ มันตามล่ากูตัวเดียวเลยเหรอวะเพื่อน เอาจัดพูดเลย นี่ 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 อันนี้เพื่อนเรา อือ ไปเลยครับ น่าจะได้สู้กับบอสนะฉากแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาเว้ยเออหือ วิ โดนไหมเนี่ยโดนเฉย spacebar เลยครับคนดู ไม่ดูครับคัดส่งคัดซีนอะไรทั้งนั้นน่ะคนดู ตือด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 ือตือ เย้ เฮ้ยโอ้โห spacebar confirm โอเค ให้สู้สินะคนดู คิวนี่แน่ โชโช takedown สวยนี่ เป็นแนวเหมือนแนว Sekiro ด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับ skip combat ตรงนี้ดีกว่าคนดู director เออ skip ไปเลยผมไม่สู้ดีกว่านะคนดูนะมา ฮึบ โอ้โหหืมหืม ฮึบสวย อือ อีนี่แน่สวยเอาดิ มา เฮ้ยชัวร์เรียบร้อยครับคนดูสับยาวๆนี่เลขหนึ่งสองสามสี่เป็น skill นะท่านผู้ชมนะ อุ้ย อี มาดิฮึบ ฟับ หลบครับสวย อืมเหมือน Black Myth Wukong เลยนะคนดูเวอร์ชันฟรี Black Myth Wukong เวอร์ชันฟรี อุ้ย โจโจโจ เฮ้ย กด control จะเป็นอันนี้มาคนดู กินยาก่อน โอ้โห แรงจัด อืมมาดิ ลำลำสวยลำ เออ takedown สวยอย่างนั้นแหละ ลำลำอืมอืมอืม สวย ฟิงอีอือ เรียบร้อย ย้ำย้ำยาวๆครับคนดู มาดิ อีนี่ กดทันกันคนดู เอ้ยนี่พ่นไฟซะหน่อย ปึ๊บอุ้ย อืออือ สวย อิฟนี่แน่ติดตัน มาดิยาวๆครับอืมเผาเผา กันก่อนอุ้ยอุ้ย อุ้ย มาดิ มาดิ ปึ๊บหลบได้ สวย takedown นี่แน่ ตรงจริงตรงจริงสวยแตกครับอืม เฮ้ยเกมนี้ใช้ได้นะนี่ เห็นไหมคนนี้ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ ปึ๊บหล่นเข้าไปในหู เอากระดิกขึ้นมาใหม่ได้คุณดู spacebar ครับ เย้อันนี้ก็อ่า cutscene ไปแล้วเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเล่นช่วงแรกนะครับท่านผู้ชมอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อ่า Where Winds Meet นะท่านผู้ชมนะ Where Winds Meet เออไม่มีไม่มี S Where Winds Meet เฉยๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากโหลดเกมนี้มาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเกมนี้เล่นฟรีนะบนในส่วนของ PlayStation นะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคุณดูนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะจ้าสำหรับวันนี้มิโก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูหวานเจี๊ยบ